ที่นี่เป็นสถานีต้นไม้ตลาดบขสสามขอนแก่นนะคะ ที่นี่มีเนื้อที่กว้างใหญ่มาก มีที่จอดรถเยอะ เนื้อที่กว้างขวางสะดวกสบาย เหมาะสำหรับทุกท่านที่จะเข้ามาเดินดูชมต้นไม้ ที่นี่มีหลากหลายชนิด มีอ่างน้ำพุ หลากหลายแบบ มีโอ่งอ่างมังกรเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ มีทั้งพวกเครื่องปั้นดินเผา กระถางดอกไม้ มีหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ ใครที่สนใจลองมาเดินดูได้จ้า นี่เลยกว้างใหญ่มากเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอเลย เป็นร้านที่ใหญ่มาก มีรูปปั้นหลากหลายชนิดหลากหลายแบบมากเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาก็ไม่แพงนะคะ ที่นี่เขาขายทั้งราคาส่งและราคาปลีกค่ะ ใครที่สนใจก็ลองแวะมาดูได้เลยนะคะ กระถางต้นไม้มีหลากหลายชนิด ต้นไม้ก็มีหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ ที่นี่เย็นสบาย กว้างขวางมาก สะดวกสบาย สำหรับคนที่อยากจะมาเดินดูเดินเล่นก็เหมาะมากเลยค่ะ ที่นี่อากาศดีมากเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ตกแต่งบ้านตกแต่งสวน มาที่นี่ได้เลยค่ะ ครบจบที่เดียวเลย มีหลากหลายชนิดมาก อุปกรณ์ข้าวของตกแต่งบ้านก็มี เนื้อที่กว้างใหญ่ที่จอดรถเยอะมาก ร้านขายต้นไม้เยอะมาก อย่าลืมเข้ามาดูกัน ที่ตลาดสถานีต้นไม้ ตลาดต้นไม้บขสสามขอนแก่น ที่นี่มาดูกันได้นะคะ สะดวกสบาย อากาศดี สดชื่น